สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้เนาะจ๋าก็มีแนวทางจะเป็นเลขของป้าม่วงแล้วก็คนคอหวย ซึ่งจะเป็นโค้งสุดท้ายของคนคอหวยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเฮียถนอมจัดให้จะเป็นตัวไหนเอาไปรวยสำหรับเลขป้าม่วงนะคะ มี FC ที่ติดตามเลขป้าม่วงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ครั้งก่อนโน้นน่ะป้าม่วงก็ให้หวยแม่นนะ ไม่ว่าจะเป็นเลขชุด3ตัวหรือ2ตัวนะคะ ก็เข้าค่อนข้างที่จะบ่อย เดี๋ยวสำหรับงวดวันที่1พฤศจิกถ้า FC ท่านไหนที่ตามนะคะ ก็เดี๋ยวมาตามกันต่อ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะแจ้ง FC นะคะสำหรับมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านนะคะ กระปุกนี้1กิโลนะคะFC นะคะท่านไหนที่ หอมมากเลยนะคะนี่จะเป็นมะขามกวนนะคะที่กวนเสร็จนะคะ แล้วก็พร้อมส่งแล้วFC ที่ชอบเอาไปทานหรือว่าทักทายเข้ามาสอบถามราคา หรือว่าอยากสั่งเอาไปเป็นของฝากนะคะ ก็เดี๋ยว add ไลน์โทรมาได้ที่เบอร์ 0658375812 สำหรับกระปุกนี้นะคะ1กระปุกเนาะ259 บาท 2 กระปุกนะคะ500 บาท 3 กระปุก 700 5 กระปุก 900 นะคะ 5 กระปุกนะแถมกระปุกใหญ่ 1 กระปุกนะคะ รอบวันพรุ่งนี้มะขามกวนนะคะ จะว่างอยู่4กิโลว่าง4กิโลนะคะสำหรับรอบพรุ่งนี้ ส่วนมะขามแช่อิ่มมะขามแช่อิ่มนะคะ ตอนนี้เนาะยอดจอง เยอะมากนะคะ ก็ จะเป็นรอบต่อไปจะเป็นวันอาทิตย์แล้วนะคะ ทีแรกบอกว่ารอบวันศุกร์ว่างใช่ไหมคราวนี้เลื่อนไปเป็นวันอาทิตย์แล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะ แต่ละรอบเต็ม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 หมดเลยนะคะ ก็รอบวันอาทิตย์นะใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยว add ไลน์มาได้นะคะ หรือ สนใจอะไรเงี้ยก็เข้ามาสอบถามได้สำหรับมะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะคะ ก็เช่นกันแพ็คละ100 บาทนะคะ6แพ็คส่งฟรี6แพ็คก็3กิโลนะคะกิโลละ200ก็คือเราเห็นเนื้อทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับ มะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะสำหรับแช่อิ่มนะโลละ90 บาท5โลส่งฟรีนะคะ ข้อนะคะบอกเลยข้อตอนนี้ออเดอร์เต็มนะคะทุกรอบเลยแต่จะว่างอยู่ แบบมะขามฝักนะคะ สำหรับเลขป้าม่วงมาดู FC ที่ติดตามเลขของป้าม่วงอยู่สำหรับงวด1พฤศจิกนะคะ จะเป็น935แต่รู้สึกว่า935ของป้าม่วงเนี่ยจะให้ตามทุกงวดนะคะ แล้วก็936จะเน้นที่73นะคะ อันนี้ตัวเน้นชุด2ตัวจะเป็น35 36 45แล้วก็46อันนี้จะเป็นเลขของป้าม่วง ตัวเน้นนะคะ73นะของป้าม่วงจะเน้นชุด2ตัวนะคะ สำหรับคนคอหวยของเฮียถนอมนะเฮียถนอมจัดให้นะคะโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับงวดนี้ บนนะคะจะเป็น 8 058 แต่รู้สึกว่าในงวดนี้นะคะส่วนมากเนาะจะให้780อย่างนี้นะคะ680นะคะ580นะคะ สัดส่วนมากนะคะสัดส่วนมากแต่80เนี่ยดังมากก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อกันได้หรือเปล่า เอาไปรวยเลยนะคะ058แล้วก็ตัดชุด2ตัวจะมี05 08แล้วก็58 FC ถามมาเยอะนะคะว่า เดี๋ยวนี้ไม่ทำคลิปหวยลงแล้วหรอก็ทำอยู่นะคะ FC โทรมานะคะโทรมาสั่งมะขามแล้วก็สอบถามมา ว่าไม่เห็นคลิปแจ้งเตือนอะไรเลยก็คืออย่างนี้นะคะ FC อ่ะที่เข้ามากดติดตามใช่ไหมก็กดกระดิ่งด้วยเพราะอะไรมีช่วงนึงที่จะโดนปิดกั้นจาก YouTube ใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยพอโดนปิดกั้นปุ๊บอ่ะ มันจะแบบว่า ระบบการแจ้งเตือนอ่ะจะหายไปนะคะดังนั้นใครที่กดติดตามไว้แต่ไม่ได้กดกระดิ่งอ่ะมันจะไม่แจ้งเตือนเวลาจะลงคลิปนะคะอาจจะเป็น <coughs> คลิปล่าสุด อย่างเงี้ยแบบจะลงปุ๊บใช่ไหม ปกติแต่ก่อนน่ะจะเด้งขึ้นที่หน้าจอจะมีการแจ้งเตือนใช่ไหมแต่มันจะไม่มีนะคะ ให้ FC นะคะเข้าไปกดกระดิ่งด้วยวิธีการเข้าไปก็คือเข้าไป ในคลิปใช่ไหมแล้วเห็นรูปจ๋าตัวเล็กๆวงกลมเล็กๆไหมกดจิ้มเข้าไปนะคะแล้วมันก็จะไปขึ้น กระดิ่งแล้วก็ติดตามอยู่ข้างข้างคำว่าติดตามนั่นแหละนะคะก็กดได้เลยอย่าลืมนะคะว่า FC ที่อยากได้มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านมะขามสุกแกะเปลือกสีทองหรือมะขามแช่อิ่มนะคะ ทักทายเข้ามาได้ปีนี้นะมะขาม จะแพงนะคะมะขาม สดๆจะแพงดังนั้นเนาะ ใครที่ ไปหาซื้อแช่อิ่มที่แบบกิโลละ100กว่าบาทอะไรเงี้ย150อะไรเงี้ยนะคะอาจจะแพงไปก็เดี๋ยวทักเข้ามาสั่งซื้อกับจ๋าได้เอาไปไว้ชิมก็ได้ก็ต้องขอบคุณคุณพานีนะคะแล้วก็ของในไลน์เนาะเขาชื่อตามไลน์ของพี่โฉม คนงามสามวัยเนาะก็ขอบคุณนะคะที่ได้รับมะขามแช่อิ่มแล้วนะคะแล้วชิมแล้วบอกว่าอร่อยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะถ้าใครอยากลองชิมของอร่อยก็อย่าลืมโทรมานะคะที่เบอร์ 065 837 5812 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ